สวัสดีครับพบกันอีกแล้วพวกผมเพิ่งมาครั้งแรก ครับผมดีใจมากที่ได้ออก วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดนะครับ
ในคืนที่
เชิญดูได้แล้ว ก่อนอื่นเราต้องเก็บไม้ได้เยอะๆนะครับ แนะนำตัวนะครับผมชื่อเฟลครับ เนี่ย
มันไม่ได้ยินเสียงเลย
ฮะ
ไม่ได้ยินเสียงมัน
ไม่เสียงเลย
ได้ยินเสียง
ปุ๊บ ปุ้มโอ้โห ไม่ใช่ระเบิดเอาโอ้โอ้ผมโดน F5 ครับขอโทษครับ sorry เอา โอ้โหต้นใหญ่จังเลย น่าโมโหวางสองอัน
อย่างนี้ทุกอย่าง
ใส่ยากเลย ที่ของอะไรมา มันใส่ยากเลย
อุ๊ยอุ๊ย อ้าวอ่ะเป็นพิธี
อ้าว
อ้าว
ฟักทองขึ้น
ใกล้มืดอีกแล้วนะครับโอ้ทำไมผมได้ไม้สีดำ สีดำสีดำสีทนได้
ซื้อดีๆหน่อยวะ
สีทนได้ครับแต่ผมไม่อยากทนละ
อยู่ทนยาก
ผม ทนยากโอ้น้องผมนี่ช่างกวนจริงๆครับ ไม่ใช่น้องครับพูดเล่นครับก็น้องอะไรครับ เออ เฮ้ยอ้าวโอ้วางอีกแล้ว ไอ นะครับเนาะ เนาะ นะครับเนาะเป็นสิ่งที่ไม่น่าขำครับ แต่ก็ขำไปเถอะครับ ขำคมคำ แล้วก็ขำขำขำ ขำเบิ้ลนี่ทะลึ่ง น้องผมเอง ชอบทะลึ่งครับ
ขวานสองอัน
เอามาขวาเอาขวานมาสองอันครับ
เขารูปไหน
ลูกวาบอ่ะ อันนี้ของใครอ่ะ
รูปว่า
อันนี้ของใคร
อู้หูชาลา
ทำอะไรกัน
ลง
อะ
ไอ้นั่นไม่ใช่
อะไรวะ ลูกว่าเข้าเน็ตเข้าอันไหนเข้านี่
โทษนะครับ นี่คือ
ได้ปะ
ไม่เห็น
การพูดเสีย
เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่ารูปสัน
เห็น
ว้าวผมเจอหินแล
ของ
เห็น
้ว
ทำให้หน่อยเดี๋ยว
เรามาขุดกันเถอะครับ โอ้ขุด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  น้ำป่าตาธรรมชาติ ธรรมชาติมากเลยนะครับ โอ้ยน้องผมเคยเจอแบบว่าโชคดีมากเจอกล่องสมบัติหรือหีบนั่นแหละครับ
เอาไว้ก่อน
เจอแล้วมีของดีเพียบเลยครับ โอ
ยาก็ถูก
้นอ
ไม่ดู
จริงๆด้วยครับผมลืมพูดผมขออนุญาตเล่นแบบง่ายนะครับ และผมเคยโดนโอ้ยโอ้โหผมเคยโดนพวกแมงมุมอะไรแมงมุมพิษนะครับแมงมุมถ้ำ creeper ผมไม่กลัวครับซอมบี้ผมไม่กลัวครับ กลัว skeleton กับแมงมุมนะ
สไปเดอร์
สไปเดอร์แมนนะครับสไปเดอร์แมนผมกลัวสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนออกโรงสไปเดอร์แมนออกโรง
Cobblestone อู้ rock ชึกชึก ช้าช้าดีดาดีดา ดาดาดีดา อู้
จะทำอะไร
62 แล้วนะครับ อะไร
คุณจะทำอะไร
อะ
จะทำอะไร
ไม่ต้องลูก อะไรนะครับ ทำไมครับ ไม่รู้ว่าหาไม่เจอครับ เดี๋ยวลูกลองไปดูที่โรงเรียนนะครับ โอ้ขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมคุยกับแม่ครับ เดี๋ยว ชมต่อ part 2นะครับ